สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางของทิมคุกกันนะคะ คนที่ก้าวเข้ามารับช่วงต่อจากตำนานอย่างสตีฟ จ็อบส์แล้วก็พา Apple ไปไกลถึงขั้นเป็นบริษัทระดับหลายล้านล้านดอลลาร์เลย
ครับผม น่าสนใจมากครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เราค้นคว้ามาทั้งบทความบทวิเคราะห์ต่างๆ เนี่ย เราอยากจะทำความเข้าใจบทบาทของเขาให้ลึกกว่าแค่คนที่มารับตำแหน่งต่อนะคะ
ครับ คือภาพจำคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าเขาเป็นนักปฏิบัติการเก่งๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะ คนที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีวิสัยทัศน์แบบพลิกโลกอย่างจ็อบส์เนี่ยทำยังไงถึงสร้างความสำเร็จทางการเงิน ได้มหาศาลขนาดนี้แล้วก็เหมือนกับนิยาม Apple ขึ้นมาใหม่ได้
อือฮึครับผม
ลองดูพื้นฐานเขาสักนิดนะคะ ทิมคุกนี่โตมาในครอบครัวธรรมดาธรรมดาเลย คุณพ่อเป็นคนงานอู่ต่อเรือ คุณแม่เป็นผู้ช่วยเภสัชกร เขาเรียนวิศวะอุตสาหการที่ออเบิร์น แล้วก็ได้ MBA จาก Duke ซึ่งเป็นFuqua Scholar ด้วยนะคะ top 10%ของรุ่นเลย
โห พื้นฐานแน่นมากครับ ทั้งวิศวะทั้ง MBA
ค่ะ มันเหมือนเป็นการวางรากฐานเรื่องประสิทธิภาพเรื่องระบบให้เขาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ
ครับ แล้วก่อนมา Apple เขาก็อยู่ IBM ตั้ง 12 ปีเลยนะครับ เน้น supply chain โดยตรง
อ๋อ นานเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีช่วงสั้นๆที่ Compaq ซึ่งตรงนั้นเขาก็เริ่มสร้างชื่อเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าแล้ว มีคำคมประจำตัวเลยว่า สินค้าคงคลังคือความชั่วร้าย เหมือนนมที่รอวันบูดอะไรแบบนั้น
โห คมมากค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนตัดสินใจมา Apple ปี 98 สินะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้น Apple นี่สถานการณ์เรียกว่าเกือบเจ๊งเลย ขาดทุนเป็นพันล้านดอลลาร์
ค่ะ เสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะตอนนั้น
เสี่ยงสุดๆ ครับ แต่คุกบอกว่าคุยกับจ็อบส์แค่ 5 นาที สัญชาตญาณมันบอกว่าต้องมาที่นี่
ว้าว แล้วพอเข้ามาผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเร็วมาก
เร็วมากครับ คือเข้ามาปุ๊บ เขาแทบจะรื้อระบบ supply chain ของ Apple ใหม่หมดเลย ใช้หลัก just in time ที่เขาถนัด ลดสต็อกสินค้าคงคลัง จากที่เคยเก็บเป็นเดือนๆนะครับ เหลือแค่เฉลี่ยประมาณ 5 วัน
5 วันเองเหรอคะ จากเป็นเดือนเดือนอันนี้คือตรงจุดที่ Apple ต้องการพอดีเลย
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นยาแรงที่มารักษาได้ทันเวลาพอดี ทีนี้พอเขาก้าวขึ้นมาเป็น CEO เต็มตัวหลังสตีฟ จ็อบส์เสียไปในปี 2011
ค่ะ อันนี้น่าจะท้าทายสุด ๆ เลยนะคะ
ท้าทายมากครับ รับไม้ต่อจากตำนาน แล้วสไตล์ก็ต่างกันมาก คุกจะเน้นเรื่องกระบวนการการทำงานเป็นทีม ใช้ข้อมูลเยอะๆ ส่วนจ็อบส์ก็จะแนวแนววิสัยทัศน์นำดุดันตัดสินใจเร็ว
แล้วตอนนั้นมีเสียงวิจารณ์เยอะไหมคะว่า เอ๊ะ สไตล์แบบนี้จะพา Apple รอดไหม
โอ้โห มีแน่นอนครับ ช่วงแรกนี่คนกังขาเยอะมาก ว่า Apple ไม่มีจ็อบส์แล้วจะยังไงต่อ จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ อีกไหม แต่คือผลลัพธ์มันก็ค่อยๆ พิสูจน์ตัวมันเองนะครับ
ค่ะ ตัวเลขมันฟ้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มูลค่าตลาดนี้พุ่งอย่างเดียวเลย ผ่าน 1 ล้านล้าน 2 ล้านล้าน แล้วก็เป็นบริษัทแรกที่แตะ 3 ล้านล้านดอลลาร์ได้
ค่ะ จากบริษัทที่เกือบล้มละลายตอนปี 98 นี่มันเหลือเชื่อจริง
ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับ เขายังขยายลายผลิตภัณฑ์สำคัญสำคัญที่ฮิตมาก ๆ อย่าง Apple Watch AirPods
ๆ อ๋อ ใช่ค่ะ พวกนี้ก็ทำรายได้มหาศาล
ครับ รวมถึงธุรกิจบริการ ทั้ง Music iCloud App Store นี่กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของบริษัทไปแล้ว แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมาก คือการพัฒนาชิปตระกูล M ของตัวเอง
อันนี้ถือเป็นนวัตกรรมสำคัญในยุคเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นนวัตกรรมเชิงระบบที่สำคัญมาก นอกจากประหยัดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพให้ Mac แบบก้าวกระโดดแล้วเนี่ย มันทำให้ Apple พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น ไม่ต้องง้อ Intel เหมือนเดิมแล้ว
เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากเลยค่ะ
ครับผม อีกมิติที่ชัดเจนมากในยุคคุก คือการให้ความสำคัญกับคุณค่าขององค์กร
อ๋อ หมายถึงพวกเรื่องการเป็นส่วนตัวสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ
ใช่ครับ เขาจริงจังกับเรื่องนี้มาก อย่างตอนที่สู้กับ FBI ไม่ยอมทำ backdoor ปลดล็อก iPhone
ค่ะจำได้เลยค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก
ครับ หรือเป้าหมาย carbon neutral ภายในปี 2030 ซึ่ง Apple Watch Series 9 ก็ทำได้แล้ว แล้วตัวเขาเองก็เป็น CEO ใน Fortune 500 คนแรก ๆ ที่เปิดตัวว่าเป็นเกย์ มันเป็นการส่งสารเรื่องสิทธิมนุษยชน ความหลากหลายที่ชัดเจนมาก
เหมือนเป็นการสร้างแบรนด์ Apple ในยุคใหม่ด้วยคุณค่าพวกนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นนวัตกรรมเชิงคุณค่าที่ต่างจากยุคจ็อบส์ แต่แน่นอนว่าเขาก็เจอความท้าทายหนัก ๆ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เห็นมีข่าวเรื่องภาษีในยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ โดนไป 13 พันล้านยูโร คดีกับ Epic Games เรื่องค่าธรรมเนียม App Store นี่ก็เรื่องใหญ่ หรือประเด็นเรื่องสภาพแรงงานในโรงงาน Supplier
ซึ่งการรับมือกับปัญหาพวกนี้ก็สะท้อนสไตล์ความเป็นผู้นำของเขาเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ดูสุขุม ยึดหลักการ แต่ก็เป็นนักปฏิบัติที่แข็งแกร่งหาทางออกได้
มีอีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะ คือทรัพย์สินส่วนตัวของเขา แม้จะพา Apple มาถึงจุดนี้ แต่ทรัพย์สินเขาก็ประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากหุ้นจากค่าตอบแทน ไม่ใช่แบบผู้ก่อตั้ง
ครับ ก็สะท้อนบทบาทผู้บริหารมืออาชีพจริง
สรุปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าทิมคุกไม่ใช่แค่เงาของจ็อบส์นะคะ แต่เขาเป็นเหมือนสถาปนิกที่สร้าง Apple ยุคใหม่ให้แข็งแกร่ง ด้วยประสิทธิภาพ ด้วยระบบแล้วก็ด้วยคุณค่าที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ เขาเปลี่ยนบริษัทที่เคยพึ่งพาอัจฉริยะคนเดียว ให้กลายเป็นสถาบันที่มั่นคงมาก
ๆ ค่ะ ความสำเร็จทางการเงินนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยจริง
ๆ ครับ แต่ก็น่าสังเกตว่านวัตกรรมในยุคเขาอาจจะเน้นไปที่
การต่อยอด การปรับปรุงเป็น evolution มากกว่า revolution แบบพลิกโลกเหมือนยุคก่อนๆ
นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อไปว่าการที่ Apple ในยุคคุกเน้นความมั่นคง ประสิทธิภาพ ระบบที่แข็งแกร่งมากๆ แบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเตรียมตัวที่ดีสำหรับเทคโนโลยีเครื่องลูกต่อไปอย่างพวก AI หรือเปล่า
ครับ หรือว่าความแข็งแกร่งของระบบนี่แหละ ที่อาจจะจำกัดโอกาสให้เกิดผู้นำที่แตกต่างแบบจ็อบส์ขึ้นมาอีกในอนาคตของ Apple เอง
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อเลยนะคะ